สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมทุกท่าน ครั้งนี้เราขึ้นภูกระดึงวันที่ 1 มกราคม 2564 วันปีใหม่พอดี นี่เป็นการขึ้นภูกระดึงครั้งแรกของคุณภรรยา จึงขอเก็บภาพเป็นที่ระทึกกันซะหน่อย การท่องเที่ยววิถีใหม่ เราต้องทำตามกฎอย่างเคร่งครัด ไม่ว่าจะใส่หน้ากาก ล้างมือ ลงทะเบียนกันให้เรียบร้อย แล้วก็เดินผ่านเครื่องวัดอุณหภูมิ เมื่อพร้อมกันแล้วก็
Okay.
เมื่อคุณภรรยาพร้อม เราก็ออกเดินทางกันทันที เราเริ่มต้นเดินขึ้นภูกระดึง เวลา 8:10 น.เช้าวันนี้อากาศเย็นสบาย ทำให้เราเดินได้อย่างไม่รู้สึกเหนื่อย ส่วนกระเป๋าสัมภาระเราฝากลูกหาบยกขึ้นมาให้ในราคากิโลกรัมละ 30 บาท ทางขึ้นภูกระดึงมีระยะทาง 9 กิโลเมตร มีจุดแวะพัก 10 จุด เรียกว่าซำ ช่วงแรกจากจุดเริ่มต้นไปถึงซำแฮกระยะทาง 1 กิโลเมตรแต่ชันมาก ช่วงที่ 2 จากซำแฮกไปจนถึงซำแคร่ระยะทาง 2.78 กิโลเมตร ช่วงที่ 3 จากซำแคร่ไปจนถึงหลังแประยะทาง 1.3 กิโลเมตร แต่มีความชันมาก แต่ก็ยังดีที่มีบันไดให้เป็นระยะระยะ เราขึ้นถึงหลังแปเวลาบ่ายโมงพอดี ใช้เวลาเดิน 4 ชั่วโมง 50 นาที
Wow.
ที่หลังแปก็มีต้นเมเปิ้ลที่กำลังเปลี่ยนสีเป็นสีแดงพอดี เมื่อขึ้นมาถึงหลังแป เราต้องเดินต่อไปอีก 3.17 กิโลเมตร เพื่อไปจุดกางเต็นท์ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยววังกวาง ฝั่งซ้ายมือเป็นสภาพป่าสนที่ถูกไฟไหม้ไปเมื่อปีที่แล้ว เห็นภาพนี้แล้วหดหู่จริงๆ กว่าต้นไม้จะโตกลับมาอีกครั้งคงใช้เวลาอีกหลายปี ดังนั้นท่านที่เดินทางมาท่องเที่ยว อยากให้ช่วยกันระวังเรื่องฟืนไฟกันด้วยนะครับ เมื่อมาถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยววังกวาง เราก็เข้ามาติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อรับเครื่องนอนและเต็นท์ที่เราจองเอาไว้ โดยเราได้ลงทะเบียนจองเต็นท์ล่วงหน้าไว้ที่เว็บไซต์ของอุทยาน หรือหากว่าท่านมีเต็นท์ส่วนตัว ต้องการจะนำขึ้นมากางเองก็ได้ มีพื้นที่จัดเตรียมเอาไว้ให้ครับ และท่านที่ไม่ได้จองล่วงหน้าเอาไว้ ก็สามารถขึ้นมาได้ จะมีเต็นท์สีฟ้า ซึ่งเป็นเต็นท์ที่เล็กกว่า ส่วนท่านที่จองเอาไว้จะได้นอนเต็นท์ลายพรางแบบนี้ครับ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ทั้ง3มื้อ ข้างบนมีร้านค้ามากมายครับ อากาศกลางคืนหนาวเย็นมาก ตอนเช้าเราออกเดินทางตั้งแต่ตี 5เพื่อไปชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ผานกแอ่น จากเต็นท์ที่พักเดินไปผานกแอ่น ระยะทาง 1.58 กิโลเมตร จุดนี้จะมีเจ้าหน้าที่พาเราเดินไปเพื่อความปลอดภัยจากช้างป่า ขากลับเราเดินไปอีกทางเพื่อชมลานวัดพระแก้วก่อนจะกลับเต็นท์ เดินมาเรื่อยๆพูดเลยพูดเลยหายใจเลย
ฮะ หายใจเป็นไอเหรอ
<laughs> หายใจเป็นไอ เราเลือกที่จะเช่าจักรยานมาปั่นไปยังจุดท่องเที่ยวต่างๆแทนการเดิน โดยค่าเช่าจักรยานล้อโตคันละ 410 บาทต่อวัน การปั่นจักรยานจะทำให้เราไปได้เร็วกว่าและไม่เหนื่อยมาก ผมแนะนำให้เช่าจักรยานแบบล้อโตนะครับ เพราะว่ามันจะปั่นผ่านพื้นทรายได้ดีกว่า เราปั่นจักรยานมาจอดไว้ที่หน้าน้ำตกถ้ำใหญ่นะครับ แล้วเดินเข้าไปเที่ยวที่น้ำตกเพ็ญพบใหม่ ซึ่งจุดนี้เราต้องเดินเท้าไปกลับระยะทาง 4.5 กิโลเมตร เส้นทางเข้าไปชมน้ำตกก็จะมีต้นเมเปิ้ลที่กำลังเปลี่ยนสีตลอดทางนะครับ การที่เราเข้ามาเที่ยวน้ำตกในฤดูหนาว ก็จะทำให้มีน้ำน้อย เราก็ต้องเลือกนะฮะว่าเราต้องการเข้ามาชมน้ำตกก็ต้องมาฤดูฝน แต่ถ้าต้องการจะดูใบเมเปิ้ลเปลี่ยนสี เราก็ต้องมาตอนฤดูหนาว เราเดินเข้าไปจนสุดทางจนถึงน้ำตกเพ็ญพบใหม่ ซึ่งคุ้มค่าครับ จุดนี้สวยงามมาก จากนั้นเราก็เดินย้อนกลับไปที่จุดจอดจักรยาน แล้วปั่นไปที่สระอโนดาต ตามด้วยผาเหยียบเมฆ และผาหล่มสักตามลำดับ ช่วงนี้เราก็ปั่นจักรยานกันยาวๆ 6.1 กิโลเมตร จนถึงผาหล่มสัก โดยช่วงแรกจากน้ำตกถ้ำใหญ่มาที่สระอโนดาต มีระยะทาง 2.2 กิโลเมตร และจากสระอโนดาตไปผาเหยียบเมฆระยะทาง 1.8 กิโลเมตร จากนั้นปั่นกันต่อ จากผาเหยียบเมฆไปผาหล่มสัก ระยะทาง 4.32 กิโลเมตร ระหว่างทางก่อนถึงผาหล่มสัก ให้สังเกตทางด้านซ้ายมือ จะมีหินยื่นออกมาคล้ายหัวเต่าเป็นจุดถ่ายรูปเรียกว่าหินหัวเต่า มาถึงผาหล่มสักแล้ว เราก็แวะทานกาแฟกันที่ร้านกาแฟชมพู่มะเหมี่ยว และรับขนมบราวนี่ที่เราสั่งจองเอาไว้ล่วงหน้า หากใครอยากชิมบราวนี่ ต้องสั่งล่วงหน้าที่เพจ Facebook ของร้านกาแฟชมพู่มะเหมี่ยว ตามนี้เลยนะครับ จากนี้เราจะปั่นจักรยานย้อนกลับจากผาหล่มสักไปดูพระอาทิตย์ตกที่ผาหมากดูก ระยะทาง 7.1 กิโลเมตร ปิดท้ายวันด้วยมันเผาร้อนๆ นั่งชมพระอาทิตย์ตกดินที่ผาหมากดูก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ